ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ เรามาเช็คดวงจับไพ่กับท่านอาจารย์พิจรีกันค่ะว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ ส่งกระแสจิตมาเลยนะคะ มาดูกันค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนจับให้นะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเป็นอย่างไรค่ะ มาดูกันเลยค่ะ สำหรับการงานนะคะ ได้หกไม้นะคะ การงานแท้ๆเลย มีพวงมาลัยพวงหลีดนะคะ อยู่ที่ไม้ด้วยนะคะ ก็แสดงว่าการงานของท่านในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีเลยนะคะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ท่านจะคาดหวังสิ่งใดนะคะ หรืออะไรต่างๆนานานะคะ ก็ล้วนแล้วแต่ได้ผลนะคะ หรือว่าเป็นไปตามที่ท่าน เอ่อ คิดไว้ฝันไว้ตั้งใจไว้เลยค่ะ การงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ประสบความสำเร็จอยู่ในทิศทางที่ดีค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ เออเจ็ดไม้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเงินเนี่ยมาจากไหน เงินเนี่ยมาจากกิจการงานที่ท่านเนี่ยได้ทำไว้แล้ว ลงทุนไว้แล้วนะ ได้ก่อร่างสร้างตัวไว้แล้ว งานในเดือนนี้เนี่ย เงินในเดือนนี้เนี่ยนะคะ นั่นแหละค่ะ มาจากงานนะคะ มาจากงานที่ท่านได้ลงมือทำไว้ จะส่งผลให้ท่านเห็นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปเลยค่ะ หรือจะบอกอีกทีนึงก็บอกได้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้เงินนะคะ จะได้มาจากงานที่ท่านได้ลงมือทำไว้แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ก็ต้องบอกว่าความรักของท่านในเดือนนี้เนี่ย เหมือนท่านรอคอย รอคอยทรัพย์นะคะ เพื่อที่จะ เออหรือมีการ หรือมี มีเงิน มีเรื่องของการเงินนะนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักของท่านในเดือนนี้ หรือเป็นเดือนที่ท่านอาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของความรัก เช่น เช่นอะไรบ้าง เช่นซื้อของให้กับคนรักนะคะ หรือเอา เอาเงิน ไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเนี่ยค่ะ หรือส่งเสริมในเรื่องของความรักค่ะ แต่เป็นในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ใช่ในทางเสียหายนะคะ ในทางที่ดีก็คือ หรือท่านมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เงินจากคนรักของท่าน หรือได้ทรัพย์สินจากคนรักของท่านก็ได้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะคะ ต่อมามาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของท่านเนี่ย เหมือนกับท่านเนี่ยดีแล้วล่ะ แต่ท่านก็เหมือนกับแบบ ยังเครียดอยู่นะคะ สิ่งใดๆก็ตามที่มันเข้ามาหาตัวท่านเนี่ย เหมือนกับท่านยังครุ่นคิด ยัง ยังแบบมีอะไรที่ทำให้ท่านวิตกกังวลอยู่ คิดอยู่นะคะ คุ้นคิดอยู่มันก็เลยทำให้สุขภาพของท่านเนี่ยอาจจะนิ่งๆนะก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าจะเสียหายแต่ก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะสดชื่นเพราะท่านคือหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของสิ่งที่ท่านคิดอยู่ในในใจอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะมันจะออกไปในรูปนั้นนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของโชคลาภโอ้โหต้องบอกว่าได้ ได้ไพ่ The World นะคะมีช่อ Forest เนี่ยค่ะล้อมรอบอยู่นะคะตัวท่านเองเนี่ยนะคะถูกพันด้วยผ้าสีม่วงเริงระบำเริงร่าอยู่ในช่อไม้นี้เนี่ยนะคะนะคะก็ต้องบอกว่าโชคลาภของท่านในเดือนในคนคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย โชคลาภมาหาท่านแบบสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะเป็นโชคลาภที่เป็นจังหวะที่ดีของท่านเลยคนเกิดวันอาทิตย์นะคะโชคลาภมาหาท่านแน่นอนค่ะเป็นจังหวะที่ดีเลยนะคะมีมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือเป็นเรื่องของอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีๆเนี่ยค่ะมาให้กับท่านเลยแต่ทุกคนก็จะหวังโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคซะส่วนใหญ่เนาะเพราะคำว่าโชคลาภแต่ก็ต้องบอกว่ามาทุกทิศทุกทางทุกเรื่องจริงๆที่เป็นโชคลาภของท่านในเดือนกุมภาพันธ์นี้ฟันธงค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเนื่องจากเป็นเดือนแห่งความรักนะคะอาจารย์ก็พิเศษให้นะคะสำหรับเดือนนี้ก็จะ
ค่ะ ค่ะ
จับยามให้นอกจากการทำนายไปแล้วว่าความรักของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรจากหน้าไพ่ไปแล้วอาจารย์จะจับยามให้ว่าสอดคล้องกันไหมหรือถ้าเสียมันจะมีโอกาสพลิกแพลงหรือเปลี่ยนผันไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่ นะคะมาดูกันค่ะ สำหรับวันอาทิตย์นะคะความรักของคนเกิดวันอาทิตย์
อาทิตย์
นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไรนะคะก็ต้องบอกว่า
กุมภาพันธ์
ตัวท่านเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะตัวท่านเนี่ยไปอยู่ในดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนดาวพฤหัสนั่นแปลว่า ท่านเนี่ย ยังมีเขาเรียกว่ามีคุณธรรมมีจริยธรรมมีความรู้สึกนึกคิดที่ดีๆมีทัศนคติที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วถามว่าเมื่อเรามีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วเนี่ยดีไหมล่ะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ยามมันก็บอกได้เลยว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ความรักของท่านได้คู่มิตรนะคะนอกจากได้คู่มิตรแล้วเนี่ยนะคะยังได้ดาวคู่รักคู่เสน่หาด้วยนะนั่นก็แปลว่าความรักของท่านในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจให้กันนะคะแล้วก็คุยกันฉันมิตรภาพแล้วก็มีความสุขใจมีความสะดวกใจที่จะคบกันมีความสะดวกใจที่จะอยู่ด้วยกันมีความหรือถ้าท่านมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วก็ถือว่าในครอบครัวมีความสุขค่ะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ในเรื่องของความรักนะคะฟันธงค่ะ
ค่ะ ท่านอาจารย์นะคะก็ได้เปิดไพ่เช็คดวงให้กับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ หากท่านที่ผู้เกิดในวันนี้นะคะ ยังดูไม่เต็มอิ่มหรือว่ายังดูไม่จุใจสามารถดูส่วนตัวกับท่านอาจารย์ได้ หรือช่องทางการติดต่อที่ชื่อที่ขึ้นทางหน้าจอได้เลยนะคะ ค่ะ ท่านอาจารย์ก็เปิดไพ่เช็คดวงให้ครบแล้วนะคะ ทั้ง เจ็ด วันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการไม่พลาดในคลิปของเราในคลิปต่อไปนะคะ แล้ววันนี้ดิฉันอาจารย์ตุ๊กติ๊กแล้วก็ท่านอาจารย์ทิตลีก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ตุ๊กติ๊ก
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์